สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกานะคะ เราก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของสิทธิประโยชน์ดีๆ ของผู้ประกันตนภายใต้ระบบของประกันสังคม วันนี้ดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตนะคะดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวัน เราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะถึงเรื่องของระบบการจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ ที่เมื่อวานเนี่ยพูดคุยในเรื่องของการจ่ายตามใบเสร็จไปแล้ว วันนี้จะมาดูอีกแบบหนึ่งบ้างนะคะ แล้วก็วิทยากรยังคงท่านเดิมค่ะ อาจารย์ตู่นะคะพันตำรวจโทหญิงธิชาลักษณ์ณรงค์วิทย์ บาลสำนักงานประกันสังคมค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับเช่นเคยนะครับก็ยังเจอกับอาจารย์ตู่เนื่องจากว่าวิทยากรสองท่านก็ไปดูงานที่
ค่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับก็คงจะกลับมาในสัปดาห์หน้าก็คงจะ
ก็กลับมาก็อาจจะพูดภาษาญี่ปุ่นเลยนะ
ก็เป็นโอกาส
<laughs> คาริจิวะ
คนบางวะ
ครับ
<laughs> ก็เป็น
ก็เช่นเคยนะฮะ โทรเข้ามาสอบถามนะครับเรื่องเกี่ยวกับสิทธิ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ หมอตู่เองเนี่ยก็พอจะบอกได้นะครับถึงเรื่องราวถึงเรื่องสิทธิในเรื่องของการรักษาพยาบาลต่างๆนะครับที่เบอร์ 023383837 ถึง 9 นะครับ
ใช่ค่ะบางคนบอกว่าเราโอ้โหคุยกันระบบเหมาจ่ายมันไกลตัว
ค่ะ มันยาว
เรื่องหนักด้วยนะคะอยากจะถามสิทธิอื่นๆได้ไหม
ใช่ คือมัน มีเหมาจ่าย แล้วก็มันมีถ้าไม่ใช่โรงพยาบาลของตัวเองมันมีจ่ายเกินคือบางที
อืม
option เนี่ยอาจจะมากไปหน่อย
ค่ะ
นะครับจ่ายเกินอันนี้ลักษณะนี้จะ แตกต่างกันยังไงต้องจ่ายเกินถ้าเกิดไม่มีตังค์ทำยังไง
ถ้าเกิดไม่มีตังค์ทำยังไง คือป
ออกโรงพยาบาลไม่ได้
กติแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหานี้นะคะเพราะว่าทางประกันสังคมเนี่ยตกลงกับทางโรงพยาบาลทุกจังหวัดแล้วว่าไม่ต้องเก็บเงินสำรองจ่ายใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยมีนะฮะ
เพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งก็คือว่าที่ท่านจะต้องจ่ายเกินเนี่ยคือส่วนที่มันเกินจากที่ประกันสังคมดูแล
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เช่นอาจจะเลือกอาหารพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า จะมี option พิเศษเป็นพวก กระจุกกระจิกที่มันไม่ได้ที่ไม่ใช่เรื่องทางการรักษาพยาบาล
มีห้องนอนของญาติอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะ มีอาหารพิเศษแล้วก็มีเตียงพิเศษหรือว่าเพิ่มอะไรขึ้นมาที่มันเป็น
ครับ
option ที่ไม่ใช่ความจำเป็นพื้นฐาน
มีทีวีมีคอมพิวเตอร์
ค่ะ
<laughs> ก็อันนี้ก็เป็นส่วนที่เกินไป ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่มีเวลายาวๆนะคะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ
<laughs> ครับ
ก็คุยกันเรื่องระบบการจ่ายค่าบริการทางการแพทย์เนี่ยที่อยากจะนำเรียนเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นปัญหาพื้นฐานเบื้องต้นเลยแหละที่ว่าอยากจะให้ผู้ประกันตนก็ดีเข้าใจนะคะ
อืม
ครับ
ประชาชนก็เข้าใจว่า ระบบการจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันมีความสำคัญทางนโยบายและทางปฏิบัติยังไง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลกระทบกับความพึงพอใจของผู้ไปใช้บริการด้วยนะ
อืมคือบางทีผู้ไปใช้บริการเนี่ยไปเจอปัญหานี้ไม่ทราบว่าจะทำยังไงเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็บางทีก็เอ๊ะทำไมถึงจะเป็นแบบนี้คือทำไมถึงไม่ทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ อืม ใช่ๆครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลแล้วก็มีคำตอบอยู่ในตัวของมันนะคะเพราะว่าเรื่องของการจ่ายค่าบริการทางการแพทย์เนี่ย มันเป็นเรียกเป็นศาสตร์วิชาหนึ่งทีเดียวนะคะที่
ครับ
มีการเรียนกันในวิชาเศรษฐศาสตร์สาธารณสุข
อื
นะคะซึ่ง
อืม
ม
ทางการแพทย์เนี่ยส่วนใหญ่วิชาพวกนี้ก็จะเป็นวิชาพื้นฐานที่เรียนหลังจากที่จบ การศึกษาเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเป็นอะไรกันแล้วนะคะซึ่งเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็มีคุณหมอเพียงไม่กี่ท่านเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญแต่สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยก็พอมีนะคะในกลุ่มของเศรษฐศาสตร์ก็ยังพอมีได้ทีนี้อย่างนี้ค่ะเรื่องเมื่อวานนี้เราคุยกันถึงเรื่องการจ่ายตามใบเสร็จนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนั้น เรียกอีกแบบหนึ่งก็คือว่าการจ่ายตามรายกิจกรรม
อืม
นะคะ
อืม
ป่วยก็ไปรักษาได้ยาก็จ่ายไป
ครับ
ถูกมีดบาดก็ไปเย็บแผล ก็เย็บแผลก็จ่ายไปเรียกว่าเป็นการจ่ายตามรายกิจกรรมนะคะหรือว่า
อืม ครับ
fee for service ก็คือว่าจ่ายตามการบริการนะคะ
ใช่ครับ
คำว่า fee หมายถึงการจ่าย service ก็คือการบริการ
ค่ะ
คราวนี้ระบบของ fee for service เนี่ยมันก็มีข้อเสียที่ทำให้ ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันกระฉูดขึ้นนะคะเพราะว่า
ครับ
มันสามารถที่จะเปิดได้ตามอิสระนะคะว่าใครจะตั้งราคายังไงมาเนี่ยเราก็เลยจะพบว่า
อืมๆ
โรงพยาบาลบางแห่งนะคะที่ไม่ได้เข้าโครงการเราก็ดีหรือว่าไม่ได้ อยู่ในการควบคุมค่ารักษาพวกนี้เพราะประเทศไทยเราก็ไม่ได้คุมเรื่องพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ 5,000 แล้วอะไรทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็
อื มๆ
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เคยมีการต่อรองสำหรับประสบการณ์ของประกันสังคมเองเนี่ยเย็บแผลมา3เข็มเนี่ย
อืม
อืมๆ
15,000
โอ้โฮ
นะคะ
15,000ค่า
3
15,000
ไหมทำไมมันแพงงั้น
เข็ม
3
น่ะ
15,000
เข็ม 15,000
อันนี้เป็นไหมละลายชั้นนำหรือเปล่า
ก็เรื่องก็ร้องเรียนมาเพราะว่ามันเกินความ
เกินจริงนะคะอย่างงี้อืม
จริงนะคะทางอาจารย์ก็จะโทรไปถามว่าเหตุที่มัน
ครับ
15,000 เนี่ยเพราะมันมีความลึกซึ้งหรือว่ามีความยุ่งยากในการที่จะต้องเย็บแผล
อืม อ๋อหรือ
ค่ะ
เย็บกี่ชั้น
เป็นเส้นประสาทอะไร
เออต้องหลบเส้นเลือดใหญ่
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ปรากฏก็ไม่ใช่ก็เป็นบาดแผลธรรมด
เอออย่างงี้ไหม ค่ะ
อืมครับๆ
าก็ถามกันบอกว่าเอ๊ะไหมที่เย็บนี่มันเป็นทองคำหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ทองก็ลงแล้วนะ
อืม
<laughs>
<laughs>
ก่อนจะไปเรื่องนี้นะคะคุยสักนิดหนึ่งวัน
ค่ะ
ครับ
นี้วันดีนะคะ
ครับๆ
2 3 4 5
อ๋อ
<chuckles>
2 3 4 5นะคะซึ่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่ก็คุยกันเยอะว่าสำหรับว่าวันนี้
อ๋อเขาแชร์กัน นานทีจะมีสักครั้งหนึ่ง
จะมีสักครั้งหนึ่งแล้วก็เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดีให้ตลอดวันนะคะ
ค่ะ
ครับ
2 3 4 5นะคะ กลับมาเรื่องเหมาจ่ายนะคะหลังจากที่ระบบการจ่ายตามใบเสร็จเนี่ยนะคะได้นิยมกันอย่างแพร่หลายแล้วก็อาจารย์ก็ยังยืนยันว่าระบบนี้ก็เป็นระบบที่ ทุกประเทศนิยมใช้นะคะส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ระบบนี้แหละค่ะแต่เงื่อนไขของเขาไม่เหมือนบ้านเรา
ครับ
เนื่องจากว่า
ค่ะ
อืม
โรงพยาบาลของต่างประเทศนั้นจะเป็นโรงพยาบาลที่ไม่แสวงกำไร
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การจ่ายเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความมี
อืม
มัน
เหตุผล
จะมีเพดานมันจะมีมาตรฐานของเขาอยู่
มันจะมีมาตรฐานเขาไม่มีเพดานเลย ก็คือ fee for service ธรรมดา
อืม ครับ
แต่พอมาเข้ามาถึง บ้านเราเนี่ยถ้าไม่มีเพดานเนี่ยมันก็จะรับไว้ไม่อยู่
มันก็จะพุ่งได้อีกนะ
อืม
ค่ะ
คะ
อันนี้สาเหตุนี่เป็นเพราะค่าตัวหมอหรือเปล่าหนึ่งอันนี้ก็กรณีหนึ่งก็สองเป็นชื่อเสียงของโรงพยาบาลหรือ
ค่ะ และหลายๆอย่าง
เป็นการบริการที่
ด้วยหรือเปล่า
ดีเลิศอย่างนี้เหรอคะ
เป็นการบริการที่ต่อไม่ได้มั้งเพราะว่าถ้าเราเข้าไปในตลาดเนี่ยซื้อ
อืม
ครับ
ปลาทูซื้อผักมันพอต่อได้นะ
อืม
เออ
ก็เหมือน
แต่การ
ปัดเศษหน่อยได้ไหม
เข้าไปตลาดเนี่ยอาจจะได้ของมาตรฐานเดียวกันแต่ว่าราคาอาจจะถูกหน่อย
ค่ะ
ราคาอาจจะถูก
แต่ถ้า
อืม
ใช่
เข้าไปที่มีห้องแอร์เข้าไปที่มีคนมาเปิดประตูให้
ที่เขาติดสติกเกอร์ไว้แล้ว
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อะไรเนี่ยก็จะแพงขึ้น
โอ้ลดไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะลดไม่ได้
อืม
อะ
เลย
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นเรื่องของการจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยไม่ใช่ว่าทางประกันสังคมเนี่ยจะหวงไว้เพราะว่า
อืม
จะประหยัดหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่เหตุผลเนี่ยที่ลึกๆกว่านั้นคือประกันสังคมเนี่ยเป็นหน่วยงานราชการที่เราดูแลเรื่องกรณีเจ็บป่วยด้วยเพราะฉะนั้นการฉุดดึงนะคะหรือการชะลอการขึ้นค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของทางนโยบายด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะไม่ใช่ว่ามีสตังค์แล้วก็จะจ่ายให้มันเยอะๆไปอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าผลกระทบที่ตามมามันเป็นวงกว้างถ้าเรารักษาผู้ประกันตนด้วยค่าใช้จ่ายที่มันสูงเนี่ย
อืม
ครอบครัวผู้ประกันตนที่ไม่มีสิทธิ์ล่ะหรือว่าคนอื่นๆยังไงปุ๊บเนี่ยค่ารักษาพยาบาลของประเทศมันก็จะสูงมากขึ้นไปเรื่อยๆ
อื มๆๆ ครับ
ค่ะ
จนคุมไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
มันก็ เรียกว่ากระทบ GDP ทีเดียวนะค่ะเพราะฉะนั้นอย่างในสหรัฐอเมริกาในหลายๆที่เนี่ยเขาก็พยายามที่จะคิดระบบนี้เข้ามาที่จะทำยังไงนะระบบการจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันจึงจะเหมาะสมพอดีกับ
อ๋อครับๆ
สถานการณ์ของประเทศ
ครับนี่พฤติกรรมของคนไทยยังมองว่าการที่เข้าไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนแล้วแพงๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันเหมือนว่าดีหรือเปล่าอันนี้
มันเหมือนว่าดี
มันดี
ยังคิด
ค่ะ
เออ
เออ
ไปถูกๆต่อคิวเยอะๆรอนานๆอันนี้ไม่ดี
เออ
ก็เหมือนกับที่บอกว่ายาบัญชียาหลักเนี่ย
ครับ
เพียงเพราะมันถูกเท่านั้นน่ะคนไทยก็ว่ามันไม่ดี
ค่ะ เออ
อืมครับ
นะคะ ก็บางทีเนี่ยเราต้องมองเรื่องของคุณธรรมเรื่องของคุณงามความดีที่ไม่ได้วัดกันด้วยตัวเงินบ้างใ
จริงนะ
ครับ
ค่ะ
ช่ไหมคะก็คือลักษณะอย่างนี้อย่างเมื่อกี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่าอย่างในสหรัฐอเมริกาเขาพยายามหาระบบตรงนี้แล้วก็พวกศาสตร์ของวิชาการจ่ายเนี่ยมันก็มาจากประเทศที่เขาเจริญแล้วพวกนั้น
ครับ
อืม
ในการหาเสียงของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทุกครั้งจะต้องมีเรื่องของระบบประกันสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ
อืม
ค่ะ
คะประธานาธิบดีขออนุญาตยกตัวอย่างก็คลินตันนะคะ
อา
อืม
ก็ชนะการเลือกตั้งถึง2ครั้งก็
ครับ
ระบบประกันสุขภาพเนี่ยก็เป็นระบบที่เอาไปหาเสียง
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็ภรรยาของท่านที่โด่งดังก็คือคุณฮิลลารีคลินตันเนี่ยก็เป็นเจ้าของโปรแกรมและมีเรื่องของการทำนวัตกรรมของการจ่ายเงินพวกนี้
ครับ
เขาก็ชนะการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นในอารยประเทศที่เขาโด่งดังเนี่ยค่ะ เขาจะมองเรื่องของระบบประกันสุขภาพเนี่ยเป็นระบบหลักของประเทศทีเดียว
ค่ะ
อืม
ประเทศไทยเราจะไปหยิบมาใช้ เราก็เลยต้องมองมาดูตัวเราเนาะ
ครับ
อันเมื่อวานนี้บอกไปแล้วถ้าจ่ายตามใบเสร็จนี่การรักษา OPD นี่200 ล้านครั้งเนี่ย
ครับ
โอ้โฮ
นะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปเยอะแยะเนี่ยนะคะที่แบบรักษาไปแล้วไม่มีใบเสร็จก็ตาม แต่ประกันสังคมตอนนี้ผู้ประกันตน 11 ล้านแล้วเนี่ย
อืมอืม
ค่ะ
นะคะ
อืม
ไปรักษากันคนละครั้งนี่ก็ 11 ล้านใบแล้ว
โอ้โ
ครับ
ใช่ไหมถ้าเราจะทำอย่างนั้น
ฮ กระดาษเพียบเลยนะคะ
อืม ไม่อันนี้เป็นเพราะว่า GDP ตัว GDP ของประชากรของเราเนี่ย
ค่ะ
แมสเนี่ยคือระดับชนชั้นล่างมากกว่าของเขาอาจจะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ชนชั้นกลางมากกว่าใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ไหมฮะมันก็เลยต่างกัน
ใช่แล้วมันก็เลยต่างกันแล้วก็ทำให้เรื่องของสุขภาพอนามัยเนี่ยมันมีความเข้าใจผิดกันอีกเยอะนะ
อืม ครับ
ค่ะ
คะเช่นป่วยนี่ต้องกินยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะป่วยต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้
เออ ต้องหาหมอต้องเข้าคลินิก
ค่ะ ค่ะแล้วการมีประกันสุขภาพของเราเนี่ยบางทีคนเนี่ยผู้ประกันตนมักจะคิดว่าส่งเงินประกันสังคมแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วยเลยคุณไม่คุ้ม
ค่ะ
อืม
มันจะไม่คุ้มได้ไงคะถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ดีเกิด
ใช่
อื
ขึ้นใช่ไหมคะ
อื
ม
ม
88 สตางค์ที่ท่านลงขันลงมาเนี่ยมันก็ไปสะสมถ้าท่านลองหารจากเงินเดือนของท่านแล้ว88 สตางค์คูณไปเนี่ย10 กว่าปีนะคะก็
ครับ
เรียกว่ายังเพิ่งเป็นเงินนิดเดียวเองนะคะเพราะฉะนั้นไม่
ค่ะ
อืม
เจ็บไม่ป่วยเนี่ย88 สตางค์เนี่ยไปช่วยให้คนที่เขาป่วยหนักๆนี่ได้
ค่ะ
ครับอ่ะ
เห็นว่า
อามีสายจากทางบ้าน
รับสายหน่อยนะคะยังไม่ไปถึงไหนอ่ะต่อก่อนค่ะ
ค่ะจากกรุงเทพมหานครนะคะคุณพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพรคะ
ค่ะ ค่ะคุณพรค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยิน
เชิญ
เชิญครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอดีมีปัญหาจะร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมพอดีลูกสาวมาเล่าให้ฟังอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะเขาไปหาหมอที่ ตรงโรงพยาบาลบางประกอบอินเตอร์เนชั่นแนล ตรงใกล้ๆทางด่วนพระราม2อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าเขาไปซื้อยากินเองตอนแรกอะนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าประมาณว่า
อืม
เขาคลื่นไส้อะค่ะเวียนหัวคลื่นไส้แล้วอาเจียนทีนี้เขาก็ไปหาคุณหมอใช้บัตรประกันสังคมคุณ
อืมอืม
ค่ะ
หมอก็บอกว่าไปซื้อยาตัวนี้มาจากไหนเขาก็บอกเขาไปซื้อตามร้านขายยามาแล้วก็บอกหมอก็บอกว่า ยาตัวนี้มันแรงกินแล้วทำให้ผลข้างเคียงคือคลื่นไส้อะค่ะ
ครับ
อืมก็คือไม่สบายก่อนหน้านี้เลยไปซื้อยามากินพอกินยาแล้วก็คลื่นไส้ถูกต้องไหมคะ
เป็น ค่ะ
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 ค่ะแล้วยังไงคะ
อาค่ะ
แล้วคุณหมอก็ถามว่าเป็นอะไรแล้วเขาก็บอกว่าเขาปวดหลัง
อืม
อืม
ปวดหลังแล้วคุณหมอบอกว่าทำไมจำเป็นต้องกินยาตัวนี้ลูกสาวก็บอกว่าก็ไปเล่าอาการให้ร้านยาฟังแล้วร้านยาก็จัดมาให้อ่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่า อาการคลื่นไส้อะเป็นเพราะยาตัวนี้
อือฮึ
แต่ทีนี้สงสัยว่าถ้าอาการที่เขาแพ้เขาคลื่นไส้อ่ะเป็นเพราะว่ายาตัวเนี้ย ทำไมคุณหมอไม่เปลี่ยนไม่จัดยาแทนตัวนี้ให้อ่ะค่ะให้แต่ยาแก้คลื่นไส้มาอย่างเดียวอะค่ะ
อ๋อคือไม่ได้ให้ยาปวดหลังมาถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อให้แต่อาการเบื้องต้นที่บอกว่าคลื่นไส้
ค่ะ
อ๋อยังไงคะอาจารย์
ในเมื่อเขาบอกว่าไอยาตัวเนี้ยมันเป็นผลข้างเคียงเพราะยามันแรง
ค่ะทำไมไม่ให้ยา
ครับ
แล้วเราอะ
ตัวอื่นที่แก้ปวดมาถูกต้องไหม
เขาไม่ได้ให้อะไรเขาให้ยาแก้อาเจียนมาค่ะ
อืมอืมอืม
เออ
ถามว่าปีหนึ่งเสียค่าประกันไปเป็นหมื่นอย่างเงี้ยพอเวลาเราป่วยเราไปหาอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเหมือนกับทำไมให้แค่ยาแก้อาเจียนมาในเมื่อคุณหมอก็รู้ว่ายาตัวที่เขาไปซื้อกินเองเนี่ยมันแรง
ครับ
ค่ะ
ทำไมคุณหมอไม่เปลี่ยนยาตัวใหม่แทนตัวที่ว่าตัวนี้มันขึ้นไส้ให้อะค่ะคือเหมือนว่า
อืม
ค่ะ
ความรู้สึกของแม่นะว่าคิดว่าเขาอะ
อืม
save คือจะ save ให้ทางโรงพยาบาลอะ
ครับครับ
อ๋อ คือ
ค่ะ
อ่าอ่า
คนไข้
เดี๋ยวคุณพรลองฟังคำตอบจากอาจารย์ตู่บ้างนะคะ
จ้า
ยืนยันจะกินยาตัวเดิมใช่ไหมคะถึงแม้ว่ามันจะขึ้นไส้
เขากลับมาก็ไม่กินแล้วค่ะก็คือ
อ๋อ
เขาไม่กินเลยอะค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะคุณพรลูกสาวอายุเท่าไหร่คะ
32อะค่ะ
ลูกสาวอายุ32ปีนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อย่างนี้นะคะ บางทีอาการ